ครับ803อยู่แค่ตรงเสาตรงนี้นะครับ
นี่นะ
ตรงไฟเลข8เลยครับ ครับผม
ถึงแล้ว
ถึงแล้วไกลมาก
โอ้ขึ้นไปข้างบนมีบันไดน้องคินมานี่ก่อน
เปิดไฟตรงไหนอะ ไปดูลูกอ้อแม่
ไปเลย
3 4 5
เชิญครับเอามือออกนะครับไป ว้าว ฮ่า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  ว้าว ไหน ห้องใครอันนี้ห้องใคร ฮะ นี่มานี่นี่อย่างนี้ โอ้โห ทะลุไปข้างล่างได้เลยครับ
มันขึ้นลงไป
น้องคินคุยไปสิ โอ้ยเกลียดคุยอะดิ
ต้นไม้เต็มไปหมดเลยพี่เจม
ครับ
นะ ตรงนี้จะกัน
น้องคินอยู่ที่ไหนครับเนี่ย ทับลานครับผมทับลานครับ เวโรน่านะครับ นี่อาหารผ่านกล้อง ว้าว บรรยากาศดีมากเลยครับผม มาพักห้องนี้ครับรองเท้าใหญ่เอง
มันจะเป็น
อันไหนนะครับอันไหนนะครับ มีต้นอะไรนะครับน้องคินบอกแม่หน่อยสิ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเสร็จแล้วป้า
ไม่
ไปแล้วใช่ไหมพ่อไป
นู่นหันไปหาแม่อ้อมนี่หันไปหาแม่อ้อมนู่น
ครับผม happy ไหม happy ไหมน้องคิน happy ไหม
happy ไหม ไอ้นั่นตัวเล็กเฉยๆกันมันไหนวะไหนตัวไหนมันแต่ว่าตัวไม่ใหญ่แต่เอานี่เหรอ
บึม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  บึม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 
มีจุดอะ
มาเลย มาเลยครับมาเลยพี่ขามาดิลูกพี่ขามา พี่ขามาเร็ว
พี่ขาไปหาแม่อ้อมไป
มาสิ เร็ว เร็ว
เอาจริงอันนี้มันตอนกลางคืนอ่ะ อันเนี้ย ตอนคืนเขาให้มา เนี่ยมันมี
เฮ้ยกินน้ำค่ะ
ไปอยู่ใต้แล้วไม่แต่ก่อนแก้มคมอ่ะก่อนผม
ต้องอย่างแม่หน่อยค่ะ
ร้องด้วยดิ น่ะป้าเขาร้องแล้ว เอ๊ะ ร้องออกเสียงด้วย ร้องเพลงอะนะ
ตาเปิดให้ฟังทุกวันเลยค่ะ แต่ไม่คิดร้องดังๆสิลูก
ร้องดังๆลูก
กินเก่งๆไหมกินเก่งโชว์หน่อยค่ะ
เดี๋ยวกินข้าวก่อนลูก
ขับรถยนต์เป็นยัง เจมอะ
พี่เจมเขากำลัง
ขับนี่มอเตอร์ไซค์เป็นละไปถึงบ้านเลยค่ะเดี๋ยวแม่ก่อนจะเข้ามหาลัยต้องขับรถไป
รถไฟฟ้านะครับเมื่อกี้
แบมือไม่ต้องกำแบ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 มือ เออ
มีจิกเหรอเขาเบาอ่ะ
อร่อยไหมเอาดิเอาให้เขาอีกน้องทินหยิบให้เขาอีกหยิบให้พี่เขาอีก หยิบให้พี่เขาอีก เอาตัวไหนยังไม่ได้
แบมือสิแบมือดิ ต้องแบมือมันก็
ให้ตัวนี้อีก
โอ้
ตัวนี้สีสวยไหมแม่
สวย
เอาไข่เลย
เข้ามาเลยจ้าเข้ามาเลยจ้าเข้าเฟรมมาเลยจ้า
ตัวไหนยังไม่ได้
เข้ามาเลยจ้า ไม่ต้องกลัวจ้าเข้ามาใกล้
โอ้ น่ารักจังเลย อันเล็กๆถ้าแบ่งนี้มั่งแบ่งกันนะคะ โอ้โหยายหมดแล้วลูกโอ้หมดแล้ว
เอ้ย
อ้าว
ๆขี้โกงนี่เราอ่ะ
ปากเห็นไหม